สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆ นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ มีภาพหนึ่งจะนำมาเปิดเผยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มี เอ้ย บ่แม่นไม่มีหรอก หลายคนที่ฟังอยู่นี่ครับ หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะไม่รู้เรื่องนี้ และไม่เคยเห็นภาพนี้แน่นอน เพราะผมเป็นคนถ่าย <laughs> เพราะผมเป็นคนถ่ายคนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวหาก่อนพี่น้องครับ <coughs> ตอนนี้เป็นหยังคือได้ออกข่าวตอนนี้นะครับ ตอนนี้เอาเสื้อผ้ามาซักนะครับ เดินทางนะครับ มาถึงที่พักแล้วนะครับ เตรียมทำการแสดงอยู่ที่ระยองเด้อ มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่โค้งคาวาซากินะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ เดี๋ยวหาภาพก่อนพี่น้องครับ อยู่ไสน้อนะครับ เป็นภาพที่เชื่อว่าหลายคนหลายท่านนะครับ เห็นแล้วต้องยิ้มตาม ผมบอกได้เลยนะ อาจจะเสียงดังแน่นะครับ นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ให้สังเกตภาพครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรในภาพบ้าง เห็นพ่อนนท์ เห็นไหมครับ เห็นเสี่ยนนท์ เห็นบอสโจ เห็นกระติกน้ำ กระติกน้ำแข็งนะครับ เห็นโทรศัพท์บอสโจ อะไรอยู่ในโทรศัพท์บอสโจนะครับ นี่คือโทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องที่นะครับ พ่อโจพก คือแทบจะตลอดเวลาก็ว่าได้นะครับ มีบางครั้งที่อาจจะไม่ได้พก เพราะว่าให้ผมไปถ่ายคลิป <laughs> มีแค่นั้นแหละครับ นอกนั้นแกจะพกเครื่องนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นอีหยังในรูปจอโทรศัพท์นะครับ รูปน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับ นี่พี่น้องครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่ม 1 นาทีนะครับ รูปอีหล่าที่ชูสองนิ้วอะครับ ที่เพิ่นชูสองนิ้ว นิ้วน้อยๆ เพิ่นน่ะ เพิ่นชูสองนิ้วอะ มื้อที่เล่นอยู่ อะไรนะ อยู่แถว อยู่ภาคใต้ อยู่ระยองเฮานี่ล่ะมั้ง ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะนะครับ น่าอยู่ระยองเรานะ เต้นอยู่ตรงเนี้ยที่ตลาดฮังเล ที่ตลาดฮังเลผมจำได้นะครับ เพิ่นใส่ชุดสีเขียวอะ ชุดแมงทับเพิ่นน่ะ <coughs> เพิ่นว่าชุดแมงทับ ผมนี่ล่ะเอิ้นว่าชุดแมงทับ เพิ่นชูสองนิ้ว นี่แหละครับ ไผว่าพ่อโจนะครับ บ่สนใจอีหล่า ผู้ใดว่าพ่อโจบ่ใส่ใจนะครับ อย่าลืมว่านี่คือลูกสาวคนโตแล้วเด้ นี่คือลูกสาวคนโตแล้วเด้ ตอนนี้มีอยู่แค่สามคนที่อยู่ในบนจอโทรศัพท์นี้นะครับ ก็หมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ลูกสาวเพิ่นสามคนล่ะนะครับ อุ๋งอิ๋งนะครับ ลำเพลินลำแพนนะครับ ต่อไปก็สิมีน้องยูทูบ น้องยูทูบที่อยู่ในท้องนะครับ แม่นุชนะครับ อยู่ในท้องซ้อนุช ถือว่าเป็นครอบครัวเพชรนะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวเพชร ครอบครัวใหญ่นะครับ เห็นภาพนี้ พี่น้องรู้สึกจั่งใดนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับ มันบ่จักว่าสิบรรยายจั่งใดเนาะนะครับ แนวเฮากะได้เห็นนะครับ ได้เห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ ที่ตั้งแต่อีหล่าเนี่ย มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะครับ ได้เห็นการที่บอสโจนะครับ ตั้งแต่ลาวพาน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดคอนเทนต์หยังต่างๆ นะครับ ผ่านทุกข์ ผ่านสุขนะครับ ผ่านเรื่องราว โอ้ เสียงดังแฮง ผ่านเรื่องราวดราม่านะครับ ต่างๆ มากะ 2 ปีกว่าแล้วเนาะนะครับ นี่เข้าปีที่ 3 แล้วนะครับ มันเหมือนนานเนาะนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนนาน เพราะว่ามันเจอหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมานะครับ แต่ที่จริงมันก็ไม่นาน เกือบ 3 ปีนะครับ เกือบ 3 ปี 2 ปีกว่า ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งอายุ 16 นะครับ ตอนนี้ก็ 18 นะครับ 18 ปีกว่านะครับ <coughs> นี่แหละครับ อยากสิสื่อให้แฟนๆ นะครับ FC นะครับ ได้ฮู้ได้เห็นใน เขาเอิ้นว่า บางมุมมอง บ่แม่นบางมุมมอง บางมุมมันละ บางมุมเฉยๆ บางมุมของบอสโจนะครับ บางมุมของซ้อนุชนะครับ ของซ้อนุชก็มีนะครับ ของซ้อนุชก็เป็นรูปแบบนี้ ลำเพลินลำแพน แล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งนะครับ มันจะมีรูปที่หมุน มันจะมีรูปหนึ่งมันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเป็นรูปที่มีรูปบอสโจ มีซ้อนุช มีน้องอุ๋งอิ๋ง มีลำเพลินลำแพนน่ะนะครับ ที่เป็นถ่ายรวมอะในโทรศัพท์ลาวนะครับ แล้วจะตั้งไว้ มันจะหมุนไปนะครับ มันจะหมุนหมุนหมุนไปนะครับ เฮาเห็นภาพในนี้ก็ได้แต่ยิ้มแบบ เออ เป็นความประทับใจนะครับ มันขาดกันบ่ได้เนาะ มันมาฮอดจุดนี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่า เออ เพิ่นหมุนมาจั่งใดเนาะนะครับ สิ่งที่มองบ่เห็น ฟ้าเพิ่นหมุนมาให้นะครับ ให้บอสโจไปพ้ออีหล่านะครับ ให้อีหล่ามาพ้อบอสโจนะครับ ไปไส เห็นน้องอุ๋งอิ๋งก็ถาม โอ้ พ่อโจบ่มานำบ่ล่ะ ไปเฉพาะพ่อโจนะครับ เพิ่นก็ถาม โอ้ อีหล่าบ่มานำบ่ พ่อโจ นะครับ มันเป็นคำถามที่ผมเจอตลอดนะครับ ผมไปผมเจอตลอดจริงๆนะครับ บ่แม่นว่าอุปโลกน์มาเว้านะครับ อันนี้เอาเรื่องจริงเรื่องที่เกิดขึ้นมาเว้านะครับ เรื่องที่ให้พี่น้องได้ยิ้มนะครับ ได้หัวนะครับ ยกเว้นเรื่องที่มันเป็น เขาเรียกว่า เป็นผลเสียนะครับ ผลเสียแบบควรที่จะพูดนะครับ ผมก็เอามาพูดนะ เอามาเว้านะครับ นี่แหละครับ อยากสิสื่อให้พี่น้องเห็น <coughs> นะครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกนะครับ ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์คลิปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเฮ็ดให้หลายคนมีความสุขนะครับ เนาะ เห็นก็ยิ้มนะครับ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจเด้อน้องเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้อีหล่านะครับ เดี๋ยวสิไปใส่เสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่เสียงแล้ว ใกล้แล้วครับ บอสโจลาวเว้ามาแล้วนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เชื่อผมโลดนะครับ อันนี้คือเว้าออกมาจากปากผมน่ะนะครับ เพราะว่าลาวก็เว้าออกมาจากปากลาวคือกัน ก็นำมาบอกพ่อแม่พี่น้อง บ่เสียหายหยังดอกครับ มันไม่ใช่ความลับขององค์กรดอกนะครับ ใกล้ไปใส่เสียงแล้วของอีหล่า แต่ของพ่อโจก็ใส่เสียงมาแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับเนาะ อยากสิฝากไว้นำนะครับ คือเพลงบอสโจเพลงนี้นะครับ เลือดนักสู้แล้วนี่ คือมันเป็นเพลงเหมือนเพลงร้องง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าร้องแบบไม่ได้กลั่นออกมาจากอารมณ์เนี่ยนะครับ มันสิกลายเป็นเพลงร้องยากทันทีนะครับ ถ้าใครใช้แบบเขาเรียกว่าความรู้สึกที่มีต่อพ่อ ที่จริงมันไม่ใช่แค่ผู้ชายนะครับที่ร้องได้เพลงนี้ แล้วผู้หญิงก็ร้องได้ คือแบบว่าเจ้าของเฮ็ดความฝันหรือว่าเดินตามทางอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วคิดถึงพ่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ ฟังเพลงบอสโจเนี่ย ถือว่ากว้างนะครับ ถือว่ากว้างนะครับ บอกได้เลย แล้วบอสโจลาวบอกไว้แล้วพี่น้องนะครับ ถ้าเพลงนี้มันดังขึ้นมานะครับ ถึงจะได้ให้น้องอุ๋งอิ๋งโคเวอร์หรือว่าร้องแก้ นะครับ เป็นหยังคือต้องใช้เกณฑ์คำว่า ถ้าเพลงมันดังขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่าครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย คือขึ้นมาระดับที่ว่ามีผลงานเพลงที่นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้านะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นเบอร์ 1 เป็นตัวทำประตูนะครับ จะมาให้โคเวอร์นะครับ แบบหลายๆ อันหรือว่าแบบจั่งใดล่ะ คือแต่กี้แต่ก่อนน่ะนะครับ ไม่ได้นะครับ เพลงดังนะครับ แล้วจั่งให้โคเวอร์ คือน้องอุ๋งอิ๋งอยากจะโคเวอร์หลายเพลงมากนะครับ แต่ก็นี่ล่ะ พี่น้องก็สิได้ยินหลายเทื่อ ที่บอสโจลาวว่า อีหล่าสิมาโคเวอร์แบบสู่เพลงหรือว่าอันนี้บ่ได้เด้ลูก เพราะว่าเจ้าของกะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ มีผลงานเพลงที่เป็นของตัวเองแล้วนะครับ หลายสิบล้านวิวก็มีแล้ว เป็นผลงานเพลงของเจ้าของนะครับ ฉะนั้นกะให้พิจารณา แล้วก็ผลงานเพลงเจ้าของกะกำลังจะออกมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นกลอนลำพร้อมเด้ของอีหล่าก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับ ผมได้ฟังแล้วนะครับ ผมได้ฟังเนื้อแล้วนะครับ ฟังไกด์แล้วก็ถือว่ายากนะครับ ฝากไว้นำนะครับ เชียร์พ่อโจนะครับ มันก็ต่อนะครับ ในส่วนของหมิว หมิว รัชดาพรนะครับ นั่นก็คือเพชรเม็ดงามของสาวน้อยลำเพลินโชว์คือกัน ครอบครัวใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผลงานเพลงต่อไปนั่นของเพิ่นก็คือเทิงบาปเทิงคิดฮอดนะครับ ป๊าด ผมบอกได้เลยนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าป๊าด เดี๋ยวค่อยมาเว้ากันนะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พบพ้อกันเด้อนะครับ โค้งคาวาซากินะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ ค่ำนี้แล้วก็ผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้าได้กลุ่มปิดนะครับ 119 บาท ทักไปได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ สวัสดีครับ